แฟรนไชส์ BCO ช็อปศูนย์รวมเครื่องสำอางและความสวยครบวงจร แฟรนไชส์ BCO ศูนย์รวมสินค้าหลากหลาย ครบทุกหมวดหมู่มีสินค้าหลากหลายมากกว่า สองหมื่น ชนิด ตอบทุกความต้องการเครื่องสำอางของผู้บริโภค ราคาประหยัดเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย เชื่อมโยงข้อมูลขายและสต็อกแบบ Omnichannel สามารถขายได้ทั้งออนไลน์และช็อปร่วมกัน เปิดดำเนินงานมาแล้ว สิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อเปิดช็อปเครื่องสำอางออนไลน์ หนึ่ง มีสินค้าหลายรายการมากกว่า สองพัน รายการ พร้อมส่งอัปเดตสินค้ากระแสสินค้าใหม่ให้ทุกวันทั้งของไทย และนำเข้าต่างประเทศ สอง ได้ต้นทุนต่ำสุดตั้งแต่ชิ้นแรก ราคาตรงจากผู้ผลิต และเจ้าของแบรนด์แข่งขันในตลาดได้ สาม ไม่ต้องสต็อกสินค้าทางแฟรนไชส์ซอสตอกแทนท่าน สี่ เว็บไซต์ภายใต้ชื่อของคุณและออกแบบตามที่คุณต้องการ ห้า ออกแบบโลโก้และสามารถนำไปต่อยอดได้เป็นกรรมสิทธิ์ของท่านเพียงผู้เดียว หก สินค้าทดลองขายแถมให้มูลค่า ห้าพันสองร้อย บาทจัดส่งตามที่อยู่ เจ็ด ไม่ต้องแพ็คและส่งเอง บริษัททำให้ส่งในนามร้านคุณมีระบบ ซี โอ ดี ให้ใช้ แปด ข้อเทรนด์การทำตลาด โดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปีจากพื้นฐาน จนเป็นมืออาชีพต่อเนื่อง แพ็กเกจแฟรนไชส์ BCO มี สาม รูปแบบดังนี้ หนึ่ง แบบออนไลน์ เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สอง แบบบูธราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สาม แบบช็อป สาขาขนาดพื้นที่ สามสิบถึงห้าสิบ ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น สามแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาท ส่วนระยะเวลาคืนทุนหากเป็นแบบออนไลน์ สามารถคืนทุนได้ภายใน หนึ่ง เดือน ส่วนแบบช็อปสาขาคืนทุนได้ภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ขึ้นอยู่กับสถานที่เครื่องหมายการันตี และรางวัลต่างๆ ที่แฟรนไชส์ BCO ได้รับ หนึ่ง มาตรฐานแฟรนไชส์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี กระทรวงพาณิชย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ได้รางวัล The Best of Business Online จากภาคเอกชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วม กิจกรรมกรมพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โครงการ เอฟ ที ไอ Startup Connect ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ได้ออกสัมภาษณ์รายการร้านเด็ดประเทศไทยทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ห้า เป็นพาร์ทเนอร์กับธนาคารออมสิน ได้รับคัดเลือกให้เป็นแฟรนไชส์ที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสิน เพื่อสนับสนุนเงินทุนให้กับบุคคลทั่วไปที่สนใจเปิดแฟรนไชส์ BCO สนใจแฟรนไชส์ BCO สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สอง และ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เก้า LINE ไอ ดี at bco Center Facebook bco Center เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โค ออฟฟิศ ดอท คอม.